สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
บันเทิงละงานนี้ อดีตคนอปท.โวยปปช.จ่อฟันเสาไฟท้องถิ่นแค่ระดับล่าง คนอนุมัติหายไปไหน อดีตคนอปท.โวยปปช.จ่อฟันเสาไฟท้องถิ่นแค่พนักงานระดับล่าง และฝ่ายการเมือง ถามหานายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ หายไปไหน ชี้ช่องบอร์ดระดับภูมิภาค กอบต.จังหวัด ผู้ว่า นายอำเภอให้ผ่านได้ไง ไม่เชื่อนายกอบต.พิจารณาโครงการคนเดียว มีรายงานว่าเพจชวนคุยเรื่องท้องถิ่นกับป.พิพัฒน์ของนายพิพัฒน์วรสิทธิดำรง อดีตปลัดเทศบาลตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และอดีตนายกสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย เขียนวิจารณ์เหตุเกิดที่องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ราชาเทวะ จังหวัดสมุทรปราการ โดยตั้งข้อสังเกตถึงการเตรียมเข้ามาตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ต่อโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง กินรีส่องสว่าง ว่า นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอหายไปไหน เพจนี้ระบุว่ากรณีเรื่องเช้าโชว์ที่อบต.ราชาเทวะ จังหวัดสมุทรปราการ กินรีส่องสว่าง ต้นละเกือบแสน รวมกว่า สี่ร้อย กว่าล้านบาท นายกอบต.ถึงกับบอกว่ารายได้เยอะต้องใช้ให้หมด ไม่รู้จะนำไปทำอะไร พร้อมโยนความผิดไปให้ประชาคมตำบลที่ทำแผนขึ้นมาแต่นายกดันลืมไปว่าตนเองนั่นแหละเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาอบต.ที่เห็นชอบแผน เรื่องนี้ต้องไปดูโครงสร้างการบริหารงานภายใน มีข่าวออกมาว่าที่นี่ไม่มีปลัดอบต.มีแต่รองปลัดอบต.สองคน เป็นผู้หญิงทั้งสองคนแต่แต่แต่มีคำสั่งให้ผอ.กองคลังรักษาราชการแทนปลัดอบต.ซึ่งผิดกฎหมายชัดเจนอยู่แล้ว ตามหนังสือซักซ้อมของกรมสธ.กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าด้วยการรักษาการแทนปลัดอบต.และตำแหน่งผู้อำนวยการกองต่างๆ คำถามคือ นายอำเภอในฐานะผู้กำกับดูแลอบต.หายไปไหน ทำไมไม่กำกับดูแลให้อบต.แห่งนี้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายท้องถิ่นอำเภอหายไปไหน ทำไมไม่ทำหน้าที่ช่วยเหลือนายอำเภอเพื่อเสนอเรื่องไปกอบต.จังหวัด กรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลระดับจังหวัด ให้มีการวินิจฉัยสั่งการตามอำนาจหน้าที่แล้วท้องถิ่นจังหวัดละหายไปไหน ทำไมไม่ทำหน้าที่ ปล่อยปละละเลย จนทำให้ราชการเสียหาย ภาพลักษณ์ของกรมส่งเสริมป่นปี้หมด ฉะนั้นสื่อโปรดอย่าโทษอบต.เพียงฝ่ายเดียว ควรขุดคุ้ยต้นตอที่แท้จริงด้วย ปปช.ก็ควรไล่บี้ นายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัด ท้องถิ่นอำเภอ ท้องถิ่นจังหวัดด้วย ว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่ ลำพัง นายกอบต.คนเดียว ผมเชื่อว่าไม่น่าจะกล้าขนาดนี้ มันต้องมีใครรู้เห็นเป็นใจด้วย เพจดังกล่าวยังเผยแพร่โครงสร้างของอบต.ราชาเทวะ พบว่าผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง เป็นคนเดียวกันกับรักษาราชการแทนปลัดอบต.และยังรักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่างอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ